ขั้นตอนแรกเราจะนำปอดออกมาล้างก่อนค่ะ จากนั้นนำปอดที่ล้างแล้วมาใส่ในกะละมัง เพื่อศึกษาดูโครงสร้างภายนอกของปอด จากนั้นเราจะใช้ท่อสูบลมสูบลมเข้าไปในปอดค่ะ โดยจากคลิปเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อเราสูดลมเข้าไปปอดจะมีการขยายตัวขึ้น
เมื่อนำชิ้นกล้ามเนื้อบริเวณปอดจุ่มลงในน้ำ จะเห็นได้ว่าชิ้นกล้ามเนื้อลอยขึ้นมา แต่เมื่อนำกล้ามเนื้อบริเวณอื่นจุ่มลงไปกลับพบว่าชิ้นกล้ามเนื้อจมลงในน้ำ
ต่อมาเราจะมาเริ่มผ่าเพื่อดูโครงสร้างภายในของปอดกันค่ะ ต่อมาเราจะเทน้ำลงไปในปอดที่ผ่าแล้ว เพื่อดูทิศทางการไหลของน้ำ โดยจำลองน้ำเป็นอากาศค่ะ โดยน้ำจะเริ่มไหลผ่านกล่องเสียงไปตามหลอดลมลงไปที่ปอดและสุดท้ายที่ถุงลมปอดค่ะ ต่อมาเราจะทำการตัดเพื่อศึกษาโครงสร้างของกล่องเสียงค่ะ ต่อมาเราจะเริ่มศึกษาท่อลม โดยเราจะพบว่าบริเวณที่จับอยู่นั้นเป็นพังผืดค่ะ และเมื่อใช้กรรไกรตัดออกมาบางส่วนจะทำให้ได้หลอดลมเป็นชิ้นส่วนของตัว ซี ค่ะ เมื่อทำการตัดไปเรื่อยๆ จะได้ชิ้นส่วนของตัว ซี จำนวนมาก ค่อยๆเรียงตัวต่อกัน จากการสังเกตโครงสร้างภายนอกของปอดหมู พบว่าปอดมีสีแดงเรื่อ ปอดซ้ายมีสามพู ปอดขวามีสี่พู มีกล่องเสียงต่อกับท่อลม ท่อลมมีกระดูกอ่อนทำให้ไม่แฟบ และรูปร่างกระดูกอ่อนคล้ายตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซี เรียงตัวต่อกันทำให้มีความยืดหยุ่น เมื่อสูบเข้าท่อลมทั้งปอดซ้ายและปอดขวาจะพองตัว จากนั้นจะแฟบลง เมื่อใช้กรรไกรตัดท่อลมตามแนวยาวจนถึงหลอดลม จะสังเกตว่าท่อลมแยกออกเป็นหลอดลมเข้าสู่ปอดทั้งสองข้าง เมื่อใช้สายยางสอดเข้าไปที่หลอดลมด้านใดด้านหนึ่งแล้วสูบลม ปอดด้านนั้นจะพองตัว และเมื่อผ่าเนื้อปอดจะเห็นหลอดลมแตกแขนงเป็นหลอดลมเล็กลงไปทั่วปอด